สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูตะขบป่าครับ เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นลูกยังไม่สุกตอนนี้สุกแล้วครับ ลูกลูกแดงแล้วครับ เขาก็จะค่อยๆทยอยสุกครับไม่ได้สุกทีเดียวทั้งต้นนะครับ ค่อยๆทยอยสุก อันนี้ก็จะเห็นลูกเขียวบ้างลูกแดงบ้างลูก แดงแก่บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยทันนกครับ นกชอบกินครับโดยเฉพาะนกกระรอด ทั่วๆไปก็เรียกตะขบป่า แต่ทางภาคเหนือเรียกมะแขว่นหรือว่ามะแขว่น ทางท้องถิ่นภาคอีสานเรียกลูกเบนหรือว่าเบนโคก บางท้องที่ก็เรียกตาลเสี้ยนน้อย เพราะว่าต้นก็จะมีหนามมีหนามเหมือนตาลเสี้ยนนะครับ สรรพคุณทางสมุนไพรก็มีนะครับค้นหาดูได้ใน Google ครับจะมีรายละเอียดบอกไว้เยอะเลยครับ ลูกแดงแก่ๆแดงจัดๆนะครับกินอร่อย ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว จะไม่เละนะครับไม่เละเหมือนตะขบบ้าน พอดีตรงนี้ก็มีหลายต้นครับ ครับก็ นำมามาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับตะขบป่า ออกลูกสุกแล้วครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ